ติดตั้งกรองเกษตรครับ ตัวกรองเนี่ยเป็นตัวกรองน้ำก่อนที่จะเข้าตัวปั๊มอัตโนมัติครับ เป็นหน้างานเดิมที่เคยมาทำแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเว้นท่อไว้ ตัวกรองเกษตรเนี่ยเพิ่งมาเดี๋ยวจะมาตัดต่อตรงจุดนี้ หลังจากที่ตัดตัวท่อไปแล้วนะครับ ทีนี้ ตัวกรองเนี่ยด้านตรงนี้เราก็ใส่ตัวเกลียวในหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว mark mark ของปั๊มก็คือตัวตัวกรองที่จะเข้าปั๊มก็คืออ่ามีลูกศรชี้แล้วก็ประมาณนี้ ส่งงานติดตั้งกรองเกษตร ตัวกรองเนี้ยก็คือตัวกรองเอามากรอง เศษ ฝุ่นเศษผงนะครับเศษดินโคลน ก่อนที่จะเข้าตัวปั๊มอัตโนมัตินะครับ ทีนี้อ่าตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยมันมีอย่างดีอย่างหนึ่งก็คือจะมี ตัววาล์วเนี่ยเอาไว้ เดนน้ำหรือว่าเดนสิ่งสกปรกในตัวกรองออก